ดีจ้า หวัดดีจ้า เออ มา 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 มาชมที่เก่านะคะ ที่เก่าแต่บรรยากาศไม่เหมือนเก่านะ วันนั้นเรามา วันนั้นเรามามีอะไรแตกต่างไหม อันนี้เดินลงนะคะ เดินลง มีอะไรแตกต่างกันไหม มีอะไรแตกต่างกันบ่พี่น้อง วันนั้นเรามานะหิมะนะคะ พี่น้องจ๋า หิมะเต็มนะคะ น้ำก็เป็นไปด้วยน้ำแข็งนะคะ แต่วันนี้มานะคะ วันนี้มา วันนี้มามีอะไร มีอะไร มีหญ้าที่เขียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> มีหญ้าที่เขียวจ้ะ ที่เดิมนะจ๊ะ ที่เดิมแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม โอ้ รอยรถ ถนนเสียหมดเลย ลงเนินก่อนพี่น้อง ลงเนินก่อน ดูบรรยากาศที่น่ะ โอ้โห ดอกไม้เหลืองอร่ามงามจับตาเลยพี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย ดอกไม้ แม่นละ แม่นละ ลมก็แฮงนะพี่น้อง เสียงสิกึกกักกึกกักหน่อย มันเป็นกึกกึกกักกัก มันเป็นกึกกึกกักกักเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เห็นดอกไม้งามบ่ได้ตัวนี้ มันสวยนะ มันสวย เอาซูมกลับทางนี้ ทางนี้ก็เหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มันคนละแบบ อ๋อ อันเดียวกันนี่เนาะ อันเดียวกันนี่แหละจ้ะ สวยเนาะ สีเหลืองเนี่ย นี่ โอ้โห รอยรถ รถวิ่งซะเสียหมดเลย รอยน้ำมันไหลมานะจ๊ะพี่น้อง ฝนมันก็ตกเนาะ ฝนก็ตกลงมา เสียงนกเสียงอะไร ฮะ ฮะ โอ้ย เปียกถนน น้ำมันไหลลงมาจากถนนที่สูงนะคะ ที่สูงเนาะ เอาสะพานหายเหมือนเดิม สะพานหายเหมือนเดิม โอ้ น้ำไหลแรงนะจ๊ะ น้ำไหลแรง นี่สะพานพี่น้อง นี่ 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 เห็นปะ สะพานอยู่ใต้น้ำนะคะ น้ำฝนมันตกเลย น้ำมันขึ้นเยอะ นี่ยังไม่ซัมเมอร์ เขาก็ยังไม่มาปิกนิกกับปิกนิก มาปิกนิกจ้ะ นี่น้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยพี่น้อง เห็นบ่ หญ้า เศษหญ้ามันขึ้นมาเนาะ น้ำมันขึ้นมา น้ำล้นถนนนะจ๊ะ น้ำมันล้นถนนจ้ะ ล้น มันล้น เฮ้ย ใส่ลอเลียกับลอลิงผสมกันหมดเลย เป็ดน้อยก็ว่ายน้ำไม่หนาวเลยจ้ะเธอ โอ้โห โอ้ย อ้าวมุดน้ำไปแล้วเป็ดโอ้ย อ๋อ เขาไม่ได้มุดโอ้โอ้เขาหาปลาเขาได้ปลาด้วย เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ใช่ล่ะ นี่เมื่อกี้เนี่ยเขาได้ปลาด้วยเลยอ่ะ เออ เอ้ยลงน้ำมันนี่จอเพราะว่ามันมีลมไงลมน้ำมันก็เลยจะเป็นคลื่นเล็กน้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโน้นฝั่งก็โน้นก็เป็นวิวที่สวยนะคะเป็นวิวเป็นหมู่บ้านนะคะพี่น้อง เออเออเออ น่ารักน่าชังเหลือเกินเสียงน้ำไหลนะพี่น้อง น่ารักน่าชังจังเลยเราอะ โอ้เพื่อนเขานอนอยู่ข้างบนนู่น <laughs> เห็นไหมเห็นเพื่อนเขาไหมเนี่ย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 เออ เขานอนอยู่บนกอหญ้านะจ๊ะ เพื่อนเขาโอ้ยลมแรงลมแรงพี่น้องลมแรง แม่ไปยังสุด น้ำท่วม โน้นจะเป็นเรือรอเรือพายไปนะคะรอลิงไต่ราวนะแต่เรือก็จอดนิ่งนะเขาไม่ได้พายไปไหนจ้ะ รอเรือพายไปรอลิงไต่ราวหน้าซัมเมอร์นะหน้าซัมเมอร์นี่ก็เต็มเลยนะคะคนเข้ามาเล่นน้ำกันนะมันมีหลายท่าเด้หนองนี่น่ะ กว้างอยู่เด้อพี่น้อง มันมีหลายท่าอยู่ ว่ามันมีแต่ท่านี่ท่าเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้พี่น้องเออ บ้านพักตากอากาศนี่ก็ แจ๋วเลยนี่ น้ำไหล น้ำใส ไหลระริน ไม่เห็นตัวปลา อ๋อเรืออีกอันนึงพุ่นอ่ะความอยู่พุ่น น้ำมันไหลแรงเลยพี่น้อง โอ้ย เมื่อวานนี้น้ำมาท่วมถนนเลยนะเนี่ยคิดว่าเห็นไหมมันพัดกอหญ้ากอเยอะดิเห็นไหมไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้มันพัดกอหญ้าเนาะ ตีนะถังขยะไม่ไปด้วยนะ เออ นี่มันราดถนนบ้านเฮาก็เอิ้นน้ำขึ้นแกงเนาะเอาสะดุ้งมาตึกเอาสะดุ้งมาตึกนี่เห็นบ่ โอ้ยเราสูงนี่หว่าเว้ยรถมา <laughs> หาย เห็นบ่ น้ำมันพัดหญ้ามา เขาเจอกันก็หายทักทายกันบางทีเก้าอี้ก็ใครตัวบ่ไปนำนี่เก้าอี้เนี่ย เอาพี่น้องเนาะ น้ำใส ไหลระรินใสอีหลีนะน้ำน่ะเพราะมันก็ปุ่นเล่นๆนะ น้ำใส ไหลระริน เอาเห็นเงาเราด้วย เห็นเงาเราด้วยนี่กระเป๋าจ้ะนี่เอา มีอีกท่าหนึ่งจะใหญ่กว่านี้ ท่านั้นเด็กคนจะเล่นเยอะ หน้าซัมเมอร์เด็กๆเขาเลิกเรียนมาแล้วเขาเลิกเรียนมาเนาะ เขาก็ โอ้โห เต็มเลย เอาเป็ดสองตัวชวนกันไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ เออ จะไปไหน แค่นี้ละจ้ะพี่น้องจ๋า ให้มาดูเฉยๆนะ เดี๋ยวรถเมล์มาไม่ทันรถนะ มัวแต่ถ่ายคลิป นี่มางวดก่อนนี่จะเป็นหิมะนะคะ เป็นหิมะเต็มถนนเลยนะ มางวดนี้ก็นี่ไง คนละบรรยากาศเลยจ้ะพี่น้อง บายบาย บายบายด้วยเป็ดนะคะ อ้าว มุดน้ำแล้วตัวหนึ่ง อื้อหือ ได้ของกินซะแล้วเรา ตัวหนึ่งมุดน้ำลงไปแล้วพี่น้อง ยามใดสิโผล่มา นั่นเด้ โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว